Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
เปิดได้ไหมอะ เปิดได้ไหมอะ อ๋อเปิดตีเกียร์ อ๋อ <laughs> ที่ไปฝั่งอ่าวที่แวะกินก่อน <laughs> อ๋อแล้วทุกที่เปิดตีเกียร์ อ๋อ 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 โกปีเปิดแล้วไหมเนี่ย อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ
Audio Jungle.
Audio Jungle.
ทานชานมร้อน เสร็จแล้วเดินทางต่อครับ ปลายทางวันนี้คือขนส่งจังหวัดพังงาครับ ขอตัวครับ เป็น ตลาดชายคลองนะครับ ที่ชาวบ้าน ทำมันขึ้นมาเพื่อค้าขายขายอาหารขายกาแฟ อะไรพวกนี้แหละครับ มาประมาณ100 เมตรนะครับ ก็มีสนามกอล์ฟ กระทะทองแอนด์รีสอร์ทครับ นี่เป็นปากทางเข้า ด้านหน้าครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
นี่แหละครับ ซ้ายมือนะครับซ้ายมือ ขึ้นเขาหนังหงนะครับไป ทะลุอำเภอทับปุดไปกระบี่ไปอะไรได้เลยครับ ส่วนเลี้ยวขวานะครับก็เข้า อำเภอเมือง จังหวัดพังงาครับวันนี้ผมเลี้ยวขวานะครับ เข้าพังงาเพราะว่าเป้าหมายของเราคือ ขนส่งจังหวัดพังงาครับ จากนี้ไปก็10 กว่ากิโลนะครับ ถึงจะถึง สำนักงานขนส่งจังหวัดพังงาหลุดโค้งข้างหน้านี้ก็เข้าตัวเมืองจังหวัดพังงาแล้วครับ ที่เห็นสีฟ้านี่เป็นโรงแรมหลักเมือง ซึ่งเป็นโรงแรมดั้งเดิมนะครับนานมากแล้วผมเกิดมาก็เห็นโรงแรมนี้แล้วครับ ปั๊มเชลนี่ก็นานแล้วเช่นกันครับ ข้างหน้าก็เป็นวัดครับก็เป็นวัดประจำจังหวัดนะครับ นี่แหละครับวัดประชุมโยธีนะครับเป็นพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัด หลายท่านก็ จำพรรษาอยู่ที่นี่ครับ นี่แหละครับ โค้งนี้นะครับ พอเข้าทางตรงก็คือ ตัวจังหวัดพังงาครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะครับไปบายพาสได้ครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปบายพาสนะครับไปกระบี่ได้อะไรได้ในเส้นทางนี้นะครับ ตรงไปก็คือ ตลาด พังงาครับ
Audio Jungle.
เนี่ยตัวเมืองพังงายามเช้าครับ ไม่ต้องกังวลครับพังงารถไม่ติดครับ ซ้ายมือแบงก์กรุงไทยขวามือกรุงเทพกับกสิกร ซ้ายมือข้างหน้าก็กรุงศรีนะครับ ส่วนข้างหน้าโน้นก็เป็น TTB นะครับ ไฟเขียวแล้วครับไปต่อครับ ฝามือนะครับโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน โรงเรียนประจำจังหวัดพังงาครับ นี่ก็ออมสินนะครับ แบงก์ออมสิน อ้าวรถอบต.ทุ่งมะพร้าวมาถึงนี้ ขึ้นเลยครับ TTB TMB ธนชาติ
Audio Jungle.
นี่หมูสะเต๊ะชื่อดังนะครับของพังงาร้านคุณทิพย์ครับ ตอนนี้ยังไม่เปิด เปิดช้าปิดเร็วนะครับเพราะขายดีมาก ฝามือนะครับเป็นโรงเรียนสตรีพังงาครับ ตรงไปข้างหน้านะครับไปขนส่งครับ
Audio Jungle.
ถึงแล้วครับขนส่งจังหวัดพังงาทางเข้าด้านหน้าครับ
Audio Jungle.
เดินทางกลับแล้วครับ ดูมันว่า ฝนทำท่าจะตกครับ ครึมๆยังไงก็ อย่าเพิ่งตก ระหว่างทางเลยครับขอให้กลับถึงบ้านก่อนแล้วค่อยว่ากัน ตอนนี้ออกจากตัวเมืองพังงามาแล้ว อากาศดีครับ เมื่อกี้ในตัวเมืองพังงา ดูเหมือนว่าคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนคล้ายว่าฝนจะตกครับ แต่ออกมานอกเมืองนี้อากาศดีครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ เดี๋ยวก็เราคิดว่าสัก ครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงบ้านแล้วครับ กลับมาชิวๆครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทาง 4090 ครับ สามารถไปทะลุอำเภอกะปงอำเภอตะกั่วป่าได้ครับ หรือว่าจะไปเส้นทางเขาศกนะครับ ไปเขาศกไปออกสุราษฎร์ธานีได้ครับ เส้นทางนี้ ร่มรื่นดีครับ ต้นไม้นะครับทั้งสองฝั่งมีภูเขาเป็นวีอยู่ไกลๆครับ วิ่ง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่ก็มีกล้องนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอัดไว้ตลอดเวลาที่เราขับขี่ครับ นี่ก็ indicator ของ Battery ครับ Battery กี่โวลต์แล้วนะครับขณะนี้ใช้ไปกี่แอมป์นะครับ
Jungle. Audio Jungle.
อันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.